อ้าว เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มแล้วนี่ปื๊ดสวยมาก เจกสุทินโอ้โหขึ้นมาแล้วโอ้โหเอาปื๊ดตั้งมาเอ้ย <laughs> เอา โอ้โห เอาศอกไปไหนศอกอยู่นี่เอาตึง <laughs> เอาพี่พันธุ์เอาไม่ถึง เอาให้ได้หนึ่งโอ้โห ไปไหนเนี่ย <laughs> เป๋ไปหมดแล้ว นี่ เจกสุทินเอา เจอแดดอ่ะเปลี่ยนข้างกันเอาเถิบมาอีกหน่อย โอ้โห สวยเห็นเต็มเต็ม <laughs> แดดไล่แดดไล่ เถิบมาตึงเถิบมา อ้าว ชัดแจ๋ว อ้าวนุ่มๆไว้ก่อนนุ่มๆหน่อยนุ่มๆหน่อยนี่ เอาเฮียแปลมาแล้วโอ้โหปื๊ดเอาไว้ได้ เอาไปแล้ว ตอนนี้ก็มี <laughs> มีคนละกล้อง อาจารย์เสรีก็มีกล้องอยู่ทางโน้นเอาเป็นยังไงโดนงอนดอยเจ้าของเลย โอ้ โอ้ เอาจึง นี่ ถ้าจะเป๋แล้ว เป๋แล้วไปดีกว่า โอ้โห มันต้องลูกนี้สิ <laughs> เอา ขีดแปรมา โอ้โห <laughs> ลูกเขาโยนมายังขึ้นมาได้เลยเด้อเว้ย <laughs> เอา ขีดเอ้ยสุไม่มาแน่เลยวันนี้ เอา เอาสวย เอามาละนี่ โอ้โหหลายลูกแล้วเฮ้ยเอาตื้อเอา <laughs> เอ้ยเอาเอ้ยเก่า <laughs> เอาปืน ไอ้เหี้ย นี่ ไอ้เหี้ยลูกแปรมา นี่ เอานะที่โน่นเข่ามาเลยนี่เป็นยังไงล่ะ เอากิดเอ้ยกิดนี่ ไม่ทันแล้ว เอ้ย เอา <laughs> เออ 3 นาทีแล้ว โอ้โหเอาตึง เออโดดมาแล้ว <laughs> อ่ะพอแล้วนะ พอแล้วนะคะ ไปแล้ว ไปแล้วนะ เอา อือหือ เอายังอยู่อีกจะไปไม่ได้แล้วเอาเจ๊กโอ้โหยังงัดมาได้อ่ะ อืม อือหือปื๊ดอ้าวไปแล้วไปแล้ว พอแล้วไปจริงๆนะคราวนี้
ที่สำคัญแกชอบด้วย